สาวใหญ่ชีวิตสุดรันทด ป่วยหนักหลายโรครุมเร้า นอนป่วยติดเตียง วอน สส.ขวัญเลิศ พานิชมาทช่วยตามหาลูกสาวและลูกชายที่ไม่ได้พบกันมานานกว่า 30 ปี หลังคลอดลูกชายแล้วแม่ยกให้คนอื่นเลี้ยง ส่วนลูกสาวมีคนมารับไปเลี้ยง และไม่เคยพบกันอีกเลย นางสาวพจนาถทองห่ออายุ 54 ปี ได้ติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือไปถึงนายขวัญเลิศ พานิชมาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี เขตอำเภอศรีราชา อำเภอเกาะสีชัง เพื่อขอความช่วยเหลือให้ติดตามหาลูกชายและลูกสาวที่ไม่ได้พบกันมานานถึง 30 ปีแล้ว หลังจากตัวเองป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง มีหลายโรครุมเร้า จึงอยากจะพบเจอลูกชายและลูกสาวก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป เมื่อทราบเรื่องดังกล่าว ผู้สื่อข่าวจึงได้ประสานไปยังนายขวัญเลิศ พานิชมาทให้รับทราบและเข้ามาตรวจสอบ หลังจากทราบเรื่อง นายขวัญเลิศ พานิชมาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี พื้นที่อำเภอศรีราชาและอำเภอเกาะสีชัง พร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่บ้านเช่าเลขที่ 322/75 หมู่ที่ 8 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พบว่านางสาวพจนาถทองห่อได้นอนป่วยอยู่บนเตียงภายในบ้าน โดยพักอาศัยอยู่กับลูกสาวอายุ 18 ปี และลูกชายคนเล็กอายุ 16 ปี พบว่านางสาวพจนาถมีสภาพร่างกายที่ซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ สอบถามทราบว่าป่วยเป็นโรคหอบ ถุงลมโป่งพอง ท่อปัสสาวะอักเสบ ต้องกินยาไปตลอดชีวิต เมื่อทราบว่าทีมงานของสส.ขวัญเลิศเข้าไปหา ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ และเล่าเรื่องราวให้ทีมงานได้ฟังทั้งน้ำตาว่า ตนเองเป็นผู้ป่วยที่มีโรครุมเร้าหลายโรค ทั้งถุงลมโป่งพอง โรคหอบหืด ปอดไม่ดีทั้งสองข้าง ท่อปัสสาวะอักเสบ ต้องกินยาไปตลอดชีวิต ตอนนี้มีความเดือดร้อนในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ และเงินไปโรงพยาบาล และอยากเจอลูกมากที่สุดในชีวิต สิ่งตนเองอยากเจอมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันที่เรายกลูกชายคนที่สองให้คนอื่นไป มันเสียความรู้สึกที่เรายกลูกให้เขาไป ที่จริงแล้วเราไม่ได้เต็มใจยกลูกให้ไป และคิดถึงลูกตลอดมากว่า 30 ปี ก็เคยไปตามหาที่เทศบาลให้ช่วยค้นหา แต่ก็ไม่เจอ ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงซึ่งเป็นลูกคนที่สามก็ไม่รู้ว่ามีชื่อจริงว่าอะไร รู้ว่าลูกชายชื่อเปเป้หรือนายพรพจน์วงศ์วิจิตรอายุ 30 ปี ซึ่งขณะนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อไปหรือยัง ส่วนลูกสาวตั้งชื่อว่าน้องเกต แต่ไม่ทราบชื่อจริง เนื่องจากไม่เคยเจอตัว เคยเจอแต่ในห้องคลอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พร้อมทั้งเล่าทั้งน้ำตาอีกว่า เรื่องราวในอดีตของลูกชายคนที่สองที่กำลังตามหาว่า ตอนนั้นเรามีลูกคนโตอยู่แล้ว พอคลอดลูกออกมา แม่เราก็ยกลูกให้กับป้ายงที่อยู่ห้องเลือดไป เราไม่ได้เต็มใจยกลูกให้เขาไป ซึ่งตอนนี้ป้ายงนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนลูกสาวซึ่งเป็นลูกคนที่สามนั้น เราไปคลอดลูกแล้วนอนพักอยู่2 วัน ก็ได้กลับบ้าน แล้วก็เอะใจว่าทำไมเขาไม่เอาลูกมาให้เราเสียที พอดีเพื่อนที่ไปคลอดด้วยกันก็ออกมารับที่โรงพยาบาล แล้วไปถามที่ห้องคลอดทราบว่า มีแม่เด็กมารับไปแล้ว เราก็เลยช็อกเดินกลับบ้าน โดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงอยากจะเจอลูกทั้งสองคนนี้มาก อยากฝากบอกว่าแม่รักลูกมากที่สุด คิดถึงลูกที่สุด ถ้าลูกทั้งสองทราบเรื่องก็อยากให้กลับมาหาที่บ้านเช่าแห่งนี้ แต่ถ้าถูกให้ออกจากบ้านเช่าแห่งนี้ไป ก็แจ้งให้สส.ขวัญเลิศได้รับทราบว่าย้ายไปอยู่ที่ไหน ซึ่งตอนนี้ตนเองต้องไปหาหมอตามนัดอีกด้วย ซึ่งที่อยากเจอลูกมากที่สุดเพราะว่าความรู้สึกของคนเป็นแม่ เราคลอดเขาออกมาแล้ว เราได้เห็นหน้าเขาเพียงแป๊บเดียว ตอนนี้สายตาก็มองไม่เห็นมา4 ปีแล้วอีกด้วย ด้านนายขวัญเลิศ พานิชมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาอำเภอเกาะสีชังได้เปิดเผยว่า ในวันนี้ได้รับการติดต่อว่ามีคุณพจนาถอยากพบตัว เพื่อขอให้ช่วยติดตามลูกชายและลูกสาวที่พลัดพรากกันมากว่า 30 ปีแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครรู้จักนายพรพจน์วงศ์วิจิตรอายุ 30 ปี เกิดวันที่ 30 กรกฎาคม ก็อยากให้ช่วยติดต่อมา และจากการสอบถามเบื้องต้น ทางเราจะพาคุณพจนาถไปรักษาตัวยังสถานที่ที่มีการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็ได้รับคำปฏิเสธว่าจะขอใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายให้ได้อยู่กับลูก ตอนนี้ถ้ามีโอกาสอยากได้กำลังใจจากลูกที่เขาตามหาอยู่ ถ้าเกิดว่ามีท่านใดที่มีชื่อตามที่แจ้งไปแล้ว ก็ขอให้ติดต่อมาได้ที่ตนเอง จะได้เข้ามาดูแลและเยี่ยมคุณแม่ด้วยกัน ส่วนลูกสาวไม่แน่ใจในเรื่องของชื่อ ทราบแต่เพียงว่าไม่รู้จักชื่อ ซึ่งเขาแยกกันตั้งแต่คลอดลูก เนื่องจากคุณพจนาถไม่ได้ติดบัตรประชาชนไป จึงไปแจ้งชื่อคุณแม่ว่านิตยาสมบุญ เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วมา แต่ตนเองจะพยายามติดตามหาตัวจากข้อมูลของโรงพยาบาล จากช่วงวันเวลาหรือชื่อที่คุณพจนาถได้แจ้งไป ก็จะลองติดตามในเบื้องต้นให้ก่อน ซึ่งโดยสรุปแล้วเรื่องราวของคุณพจนาถทองห่อนี้มีบุตรทั้งสิ้น 7 คน คนโตเป็นผู้ชายมีครอบครัวแล้วอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คนที่2และคนที่3เป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ตามหาตัวอยู่ ส่วนคนที่4เป็นลูกผู้ชายมีครอบครัวอยู่จังหวัดสกลนคร คนที่5เป็นผู้หญิงอายุ 22 ปี มีครอบครัวแล้ว คนที่6เป็นผู้หญิงอายุ 18 ปี และคนที่7เป็นผู้ชายอายุ 16 ปี ซึ่งคนที่6และคนที่7สุดท้ายนี้อาศัยอยู่ด้วยกันโดยไม่ได้ทำงาน เนื่องจากอายุยังน้อยและไม่ได้เรียนหนังสือ ในเบื้องต้นได้มีหลายหน่วยงานจากอำเภอศรีราชา เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์และเจ้าหน้าที่อสม.ได้แวะเวียนเข้ามาดูแลอยู่แล้วในปัจจุบัน
นะครับติดต่อมาว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาอยากจะพบเจอสสนะครับในการที่ช่วยติดตามลูกชายนะครับแล้วก็ลูกสาวที่พลัดพรากกันไปกว่า 30 ปีแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีใครได้รู้จักกันนะครับนายพรพจน์วงศ์วิจิตรนะครับอายุราวๆ30 ปีเนี่ยเกิดวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับก็อยากให้ช่วยติดต่อมาได้สอบถามเบื้องต้นนะครับทางคุณพี่แล้วเขาบอกว่า จะไปรักษาตัวไหมเขาบอกว่าเขาอยากใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายเนี่ยครับได้เจอกับลูกแล้วก็อยู่กับลูกนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสนะครับเขาก็อยากกลับได้กำลังใจจากลูกที่เขาตามหาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีชื่อตอนนี้ผมแจ้งไปนะครับก็ติดต่อมาทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามาดูแลแล้วก็เยี่ยมแม่ด้วยกันนะครับ
News24 พิทยาทิพย์ศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน